พี่แว่นพาเซียน
สวัสดีครับพี่แว่นพาเซียนวันนี้ฮะห่างหายกันไปนาน จะพามาชมการแตะหลบนะครับผมการแตะไม่ใช่แตะหลบสิแตะแล้วก็วิ่งอ้อมไปเอาฟุตบอลลูกฟุตบอลฮะโดยใช้ตัวเดียวนะฮะผมพี่แว่นทำเป็นอยู่มุมเดียวมุมอื่นก็พอทำเป็นได้บ้างแต่ ยังทำยากอยู่แต่ไม่รอรีพี่แว่นรีบเอามาแชร์กันนะผมโดยที่พี่แว่นใช้จะเป็นจอยนะฮะ พี่แว่น setting จอยไว้เป็น W type นะครับผม W type ส่วนคนอื่นก็ต้องเทียบปุ่มลองดูกันเอาเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างกันว่ามันเป็นยังไง นี่ฮะแตะหลบอย่างนี้สวยงามมันอาจจะไกลไปนิดนึงดูอีกนะฮะ ช็อตหนึ่งปุ๊บนี่ดาวิดซิลบา ช็อตหนึ่งมาปุ๊บแม่เทศาสตร์ วิธีอย่างในคลิปนะฮะอย่างดาวิดซิลบา วิ่งมาจากทางขวาไปทางซ้ายนะครับผมพอมีตัว ที่จะเข้ามาแย่งบอลฮะพี่แว่นก็หักทิศอนาล็อก ซ้ายเนี่ยครับผมขึ้นเป็นซ้ายบนเฉียงบนฮะ แล้วพอจะแตะหลบก็เอาอนาล็อกขวาเนี่ยไม่ต้องกดปุ่มอะไรเลยครับผมกด โยกแต่อนาล็อกขวาลงเฉียงซ้ายล่างครับผมนี่ฮะอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บนี่พี่แว่นจะกดอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะ ส่วนทิศทางอื่นก็ต้องสลับกันไปนะฮะ อันนี้คือมันจะแตะ คือเอาตัววิ่งอ้อมขึ้นบนนะซ้ายมือนี่คือตัววิ่งอ้อมขึ้นบนส่วนแตะนี่คือแตะมาทางนี้นะนี่ครับผม นี่มาชมกันอีกครั้งนะครับผมปุ๊บนี่ ถ้าทำคล่องนี่จัดได้ว่าเท่นะฮะจัดได้ว่าเท่ อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ปากนี่เข้าพรวดนักใช่ไหมมึง หวังว่าทริคนี้นะฮะน่าจะช่วยเหลือเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับผมพี่แว่นก็ไม่ใช่คนเก่งอะไรแต่ชอบแชร์นะครับผมพบกันใหม่พี่แว่นพาเซียนเทปหน้าครับสวัสดีครับ
พี่แว่นพาเซียน